นักกีฬานะคะ ใช้การ1บอกลักษณะนักกีฬาคือก้าวขาซ้ายนะคะมาให้ลึกนะคะให้ถึงตะกร้อ2สมมติว่าอันนี้เป็นตะกร้อที่อยู่หน้าตะข่ายอยู่แล้วตามยกขามานี่นะคะจังหวะที่เหยียบก็คือยกงอขึ้นมาแล้วให้ใช้ตรงนี้นะคะ แก้มมาใกล้ๆหน่อย นี่นะคะใกล้ๆนะคะฝ่าเท้าตรงนี้นะคะ กดปั้งแล้ว follow ขาตามนะคะเอาลองดูตามยกมาแตะ ปั้ง เอ๊บ ปั้ง ปั้ง แต่ถ้าจะให้ลูกแรงนะคะ ก็คือใช้การส่งจากสะโพกไปนะคะ แล้วก็ไปสะบัดช่วยข้างบนนะคะ มาดูน้องคามเหยียบกันค่ะ เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ
เที่ยวอะ
ฝึกการเหยียบนะคะ1ก้าวขาซ้ายให้ถึง2ตาดูตะกร้อ3ยกขึ้นไปให้เหนือตะกร้อนะคะ4พอเวลาโดนนะคะ จังหวะโดนให้สะบัดข้อเท้าช่วย5ก็คือการใช้แรงจากสะโพกนะคะส่งไป1 2ปั้งนี่นะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ